ครับได้เลิกงามงามดีครับ ภรรยา มื้อนี้ เราจะมาดำนาครับ เราบ่ได้ดำโดนโดนแล้วเดี๋ยวจะบ่บอกว่าจักปีครับ โดนแห้งแล้วครับใส่ฮอดแมสครับดำนา ใส่ฮอดแมสใส่ฮอดหมวกเวียดใส่เสื้อบีเอสพร้อมบ้าเข้าท่าเลยวะ เออโซ่สองนิ้วเจ้านายเขาเอาไปสแกนลายมือ เขาให้งั้น เอ้ยคักขนาดครับ บ้า คักแท้นี่นะ โอ้ ไปครับไปเอาแมสออกเถอะโอ้ยกล้ามาดำหน้ากับใส่หอนแมส
ฝากนะ
ฝากแน่มากสั่น
เขาใส่เอว
เจ้าหน่อยไรวะ พอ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 
บ่แม่นหยังดอกประทาลูกโทรมา
เขาปรับตัวรางตัว
พายเอาโหลดอ่ะ พายเถอะ
ครับครับครับดำหน้าโอ้ใส่เสื้อบีเอสอ่างมุย ไปบอกผัวไปดำว่าเป็นครับ ให้เมียดำนะครับ โอ้เวียดน้อยแก้วน้อย โอ้หามพูดโอเคโอเค คักขนาด
ไม่ใช่เอาอยู่
นี่แต่แต่ทายเอาลูกกันเนาะ
เอาเมียดำหน้าก็จะทายเมียตัวเนาะเมียผู้งาม
รถก้านะหาเกิดคุณ
<laughs>
ตามได้หมวกกัน
เออ
โอ้โห
มันได้ตาย
มัดก้าบวกกันฮักจนตายจันมาดทุกคน
หน้าพอดีกำลังขาน้ำดำหน้าคือกัน
อ่ะไปบัด
แน่นอนฝนหมดเลย
นั่นเอาวางห่มๆนี่ลงไปนี่มองน้ำน้ำนี่นี่ หิวนี้สกัดแต่ละมัดก้าหิวลงไปทั้งฝุ่น หิวลงไปทั้งฝุ่นมัดก้านี่เอาไว้จักสองมัดนี่อยี่มองนี่ เออ
รับจะฝ่ายมันเนื้อเอาทั้งฝ่ายมันลงก่อน
นั่นละ ตัวสิบ่เลี้ยวม้วนนี่เอาผู้เดียวผมใจเศร้าๆคุณนะ เอิ้นผู้นี้มาช่วยนี่ ตัวนี้มาเลี้ยวแต่ผู้นี้มาช่วย ผู้นี้ข้าวกับบ่ร้องไงได้เก่งมามันสิบ่เลี้ยวไว้เลี้ยวไว้ไว้เลี้ยวสะดอก
อืม
กล่องคอยไทยคอยไม่ได้
โอ้กล้องเจ้าจังทายก็ได้ดอกทายกล้องเดียวก็ได้ดอก
เอ๊ะ มาซ้ำนั่นนะกับพ่อหรือจะท้ายโดนก็รอกเรียอะไรถอด ลูกขายของซอยลูก
เอาวัน
นี่มันก็บ่มาหมองมันหอมนี่นี่ นี่ แต่มันมันมันแดดอ่อนไปนั่งก็จังไปดำหมองแดดนี่ดำหอมตะก้อนมันจะหอม
เออมันจะแหล่ได้เลย
เขาไม่ได้ดำหน้าจักปีละเฮ้ยสิบปีเลย
โดนแล้ว
สิบปีละมั้ง
นี่น้อยเอาใส่หมองนี่ต้นมันนี่แล้วนี่รับวางเลย เดี๋ยวมา เป็นก็หวกอยู่ดอก
หัวก็เป็นทุนผู้ดำเป็นเนาะ
แต่ผู้นั้นเหลือแต่ว่า ผมสิดำเอาดอกผมสิให้ค่อยเฮ็ดไปว่าซั่นเดือนหนึงจักสิแล้วบ่แล้วให้นี่ หวก อาจารย์กูมันสิได้ว่าดำอาจารย์ก็ว่าเอาโลดตัว คนฟังพวกลูกเขยอย่างเดียว มันก็มองต้นนึงในวางๆนี่
ใช่ละเด้
นี่ คือมือกูนี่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 เข้มนี่ยางมาอีก
นี่เออนั่นละ
เออ
ที่ไลฟ์มันก็สิบ่ได้เข้าล่ะ
บ่ที่ดอก มันบางเนาะ
เพีย แนวกวนกันเพีย
เพิ่นเองว่าหมายำเข่าเพิ่นอยู่เด้อจะได้ขังเด้อจังหน่อยนี่
เพิ่นก็ เพิ่นก็เว้าอยู่นั่นนะครับ บอกได้หมาหน่อย
นั่นละ
เอาขังเอา
นี่แหละแต่ว่าแม่บ่อยากให้เลี้ยง
ขังเอาแล้ว
ปุ่นไปยำของบักสู้เขาว่าบัดเดี๋ยวของเพิ่นยำของเฮาบ่เป็นหยังเพิ่นยังยำของแม่มุนเบิด
เป็นไรละ
ของเพิ่นทั้งหลายตัวแต่จริงๆนี่เขาหมาเพิ่นไปอยู่ในบ้านนี่ซื่อดอก หมาเพิ่นสามสี่ตัวมาลงยองเข่าเบิด เขาบัดนี้กำลัง เริ่มกำลังแก่ ตั้งหมามึงลงเหรอยำเหรอเนี่ย นี่แหละที่ได้พวกหมา โอ้ยกู ไปขังไว้ได้วันนี้ เสียเพิ่นเว้ามันสิผิดกันเด้
ไป
ขังมันไว้ แมวขังอยู่หั่นน่ะแมวขังลูกบักเก็ตนั่นบักคิดนั่นหวก
ครับ
หวก
เดี๋ยวเอามันใส่ดอก
เออเอา รถมาใส่ลงมา แมวขังขังขันมันรอดได้ก็ตี ตีมัน ตีเข้าไป
เฮ็ดไม้ก็ได้ตัวแม่ไม้เฮาหลายอยู่
เออนั่นละเอาเส้นเขานั่นแหละพอดีแล้วว่าขังหมาบัดนี้เกิดที่แม่ต้อยไว้
เกินปลาถิ่มที่
แม่ต้อยออกเป็นเนาะ นั่นแหละพอดีเราลงมาขังหมาพอดีเลย ขันมันรอดได้กะขันรอดบ่ได้กะขังโลกขันมันรอดได้กะเอา ไม้แซม ขังมันไว้บัดนี้ เขาคนใหญ่ผมจะปล่อย มันน้อยมันยำ ที่เพิ่นจะบ่หัวซ่าคือกันแหละยำเขาจะเฮาน่ะ ลังยาวยาว
งามตัวหมาย
บ่งามเลยบักหลามันหัก
จนตัดไปยังตัด
ทำไมน้อยมันพ้นต้นเขามันปักยา มันปักยามันติดอยู่พ้นน่ะ
ฟูซ้ำเฮ้ยเอาขึ้นเลย มันฟูมันฟู
มันปักต้นต้นมันปักปีกไม้ ทำไม นี่ มันต้องแบบโยกพักมันบ่ขึ้น พากันมาดำหน้าเด้อคือว่าสิตัว
ไปสิ
น้ำหน้าเป็นขึ้นนิดบ่ว่าซั่น
<laughs> หันหน้ามาเบิ่งแหน่ผู้ดำก็ได้ เออ มันยิงแขวให้หมู่เบิ่งอีกแล้ว อ้าบ่ถนัดส่ำอั่นแม่เฒ่าเลยเจ้าก็ได้ เลาเว้าเป็นเดะเลา เลาเว้าเอิ้นหมู่เป็นเดะเจ้าบ่เอิ้นหมู่เลยโอ้
เด้อมาซอยดำนาได้เด้อจ้า
โอ๊ย ส่ำนี้
อืมพอละ